ฮะตอนนี้ก็ พลายข้ามแดนมาอีกเชือกหนึ่งแล้วนะครับช้างพลายนะครับจากภัทฟาร์มนะครับทีมพี่คุยนะครับผม กำลังนำช้างเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาลงตรงนี้นะครับ เพื่อช่วยในภารกิจครั้งนี้นะครับในการเข้าประกบช้างนะครับขึ้นรถนะฮะเราต้องใช้ช้างสองเชือกนะครับผม อันนี้จะเป็นพลายข้ามแดนนะครับจากภัทฟาร์มนะครับ อ๋อนะครับตอนนี้พลายข้ามแดนมาแล้วนะครับ มาช่วยภารกิจในครั้งนี้นะครับ โอ้หล่อนะงาใหญ่มาก
ตัวใหญ่ด้วยแหละ ตัวใหญ่งาใหญ่
ว้าว
หูใหญ่
หูใหญ่ นะตอนนี้หาที่ลงอยู่นะครับ
สวยเนาะ
สวยสวยมากหล่อมากนะครับ
รอรอรอ
อ่ะตอนนี้รถกำลังสไลด์ลงนะครับ อ่ะสไลด์ลงแล้วนะครับผม ลงแล้วนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ งาใหญ่นะครับแบงแบง แบง พลายข้ามแดนนะครับผมโอ้โหสุดหล่อมาก นี่ โอ้สูงใหญ่มากเลยนะครับหล่อ
งาใหญ่ด้วยนะ
โอ้งาใหญ่มากนะครับ โอ้หล่อมากนะครับพ่อพลาย <coughs> พลายข้ามแดนนะครับผม ตัวจริงหล่อมากนะครับงาใหญ่ทรงสวยนะครับ นิสัยดีนะครับ ได้เป็นพ่อพันธุ์ด้วยปะ
พ่อพันธุ์ด้วยครับ
อ๋อพ่อพันธุ์ด้วยนะครับโอ้โห
พันธุ์ลูกดกเลยแหละครับ
ลูกดกเลยนะครับ อ๋อนิสัยดีลูกดก
ยืม อยากยืมมาไว้สักปางเราเลยนะจะได้มีลูกน้อยๆเล่นกับปูพิงเยอะๆนะ
อืมใช่ ใช่ครับ โหหล่อมาก
ขอยืม ขอยืมคุณพัดมาหน่อย
อื
<laughs>
มนะฮะ
นิ่งดีด้วยนะ
นิ่งมากเลย น่าจะไม่กลัวเนาะ
ไม่กลัวนิ่งดูช้างนิ่งขนาดนี้
ไม่กลัวอะไรนิ่งมากนะครับ ดูไม่ตื่นอะไรเลยนะครับผม นิ่งมากนะครับ อ๋อนะครับตอนนี้เราก็ได้ลง จากรถแล้วนะครับ พายข้ามแดนนะครับ เพื่อช่วยภารกิจในครั้งนี้นะครับ โอ้โหหล่อมากนะฮะ หาที่ ที่เก็บไว้นะครับ อยู่ในใต้ต้นไม้นะครับผม